ร่มห้าชั้นน่ะ ตึกห้าชั้น
เรามีแค่นั้นแหละ
จานไหนๆ มาดู
เอาพี่วันชัย พี่วันชัย พี่วันชัยเป็นแอดมินเนี่ย
แกก็จุฬาเนี่ย แกไปนู่นน่ะ
ใช่ จุฬาใหญ่ๆ อ่ะ
เออ นี่แหละพี่ชัยจุฬา
สวัสดีพี่วันชัย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี บอมวันชัยบาท นั่นแหละ เก่งนะพี่ มาถูก
มาตาม GPS เห็นว่าขึ้นกันเลย
มาอย่างนี้เลย เก่งมากเลยเนี่ย ผมมายังไม่ถูกเลย เตลิดไปนู่นเนี่ย ไอ้วัดเขากระโดงนะครับ
สนามดีนะเนี่ย
สู้โล่งมากเลย
พี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม พอดีรถ
แล้วจ่าบ่าวส่งมาไหนพี่นี่
ให้ลูกน้องขับไปส่งสินค้าแล้วคราวนี้ฝาสูบโป่งเลย เสร็จเลย เอารถจำเป็น
เฮ้ย ตัวนี้ลงนิ่มดีว่ะ